แม่มึงมา
ผิดแม่กูแล้ว
ซุ่มผีทุกข์เฮ้ย
กูไม่อยากได้ซุ่มสูงมาห่วงเขาห่วงห้องกูดอกเว้ย
อีคำนี้ได้ไปได้ก็หลังที่เอกสงสัยจะได้ว่าเสียงลูกคนต่างบ้านแม่นมันเป็นคนมี
ซุ่มกูเต้แม่งหลายเต้
มึงมีมึงกับยางไปตายเองก็ได้ดอกมึงก็ต้องอาศัยคนทุกข์คือเก่าทุกข์เพราะกูก็เป็นคนมึงสมัยพ่อมาพ่อแท้เพราะพันว่าลูกมึงกระดอกแท้
เฮ้ยมึงอย่ามาเฮาอยู่นี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอันลูกเฮียนคอยนี่คันเถียงกันโดนปนี้เขาฆ่ากันตายได้เผาเหรอดิเอาผู้ใดอยากเสียนอีกว่าผู้นั้นเก่ง
กูนี่
เขาเจ้าก็ได้เนาะ อุ้ยข่อยว่าสิเอาหมาออกจากปากไม่ไงคำมี่อยู่คือโพดคือพ่อคักแท้คือดูถูกคักแท้คือดูถูกผู้นั้นผู้นี้มันเขาทุกข์เขายากแท้ มึงรวยมึงตายเองก็เป็นสิไม่ไงคำมี่ กูสูน
สมพรเป็นยังไงลูกหลา
ยาเจ้าก็คือกันนั่นล่ะ
เฮ้ย
อุ้ยซ้ำนี่ก็สู้เขามาได้จังมาซุกลูกไผ่ใส่มาดิเนี่ย
พูดแต่ตัวต้นเหตุมันมาเป็นยาได้ลูกอีหลาเจ็บตรงไหนลูก
เจ็บกับตัวยาเป็นย้อนเอาน่ะล่ะสิพาเขาหนีหนีสิเอา
สิพาเขาหนีตัวพี่นางคันมาพาเขาหนีน่ะผมสิได้อยู่กับแพ้วตาดี
เฮ้ยกูสิฮุบลูกจากปากว่านี้
ไม่ได้
เอาเลยนะ
เก็บอยู่เนี่ย
ก็อยากบอก
ก็เป็นเหตุให้พ่อให้แม่ลำบากปากทุกอย่างใจ กูน่ะพี่นางเก็บเพราะพี่นางไปลากูท้อง เมื่อเฮียนกูกด ไปวัดที่ลูก ไปวัดสุขลูกไปไปได้เลยไปหาก็ดูไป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 
เอาเงิน